สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำโจทย์คณิตศาสตร์นะคะ ทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ก็จะเป็น โจทย์ที่เกี่ยวกับการจัดรูปนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเขาถามว่า x ยกกำลังสองลบด้วย x บวกด้วย 1 เท่ากับ 0 แล้วจงหาค่า x ยกกำลัง 9 บวกด้วย x ยกกำลังลบ 9 บวกด้วย x ยกกำลัง 6 บวกด้วย x ยกกำลังลบ 6 บวกด้วย x ยกกำลัง 3 บวกด้วย x ยกกำลังลบ 3 บวกด้วย 1 นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ขั้นแรกนะคะ เราก็จะสามารถจัดตัวนี้นะคะ ก็ต้องจัดตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ก็คือเราก็จะใช้สูตรนี้นะคะ หน้าบวกหลัง คูณด้วย หน้ากำลังสองลบด้วยหน้าหลัง บวกด้วยหลังกำลังสองเท่ากับ 0 นะคะ ก็จะเป็น หน้า กำลังสาม บวกด้วยหลังกำลังสามนะคะ เท่ากับ 0 โดยหน้านะคะก็จะเป็น x ค่ะ กำลังสามบวกด้วยหลังก็คือ 1 กำลังสามเท่ากับ 0 นะคะ ดังนั้น x กำลังสามก็จะเท่ากับลบ 1 ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ต้อง จัดรูปสมการที่ 2 นะคะ เมื่อกี้ขออภัยนะคะ ที่ 2 ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ x ยกกำลัง3ยกกำลัง 3 แล้วก็บวกด้วย 1 ส่วน x ยกกำลัง 3 ยกกำลัง 3 บวกด้วย x ยกกำลัง 3 ยกกำลัง 2 นะคะ บวกด้วย 1 ส่วน x ยกกำลัง 3 ยกกำลัง 2 บวกด้วย x ยกกำลัง 3 บวกด้วย 1 ส่วน x กำลัง 3 แล้วก็บวกด้วย 1 นะคะ เราก็จะแทนค่า x กำลัง 3 เท่ากับลบ 1 ลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นว่าลบ 1 ยกกำลัง 3 เท่ากับลบ 1 บวกด้วยลบ 1 บวกด้วย 1 บวกด้วย 1 บวกด้วยลบ 1 บวกด้วยลบ 1 บวกด้วย 1 ก็จะได้เป็น ลบ 4 บวกด้วย 3 ก็จะเท่ากับลบ 1 ข้อที่ 2 นะคะ ก็เมื่อกี้ก็คือตอบลบ 1 นะคะ มาข้อที่2เลยนะคะ ข้อที่2เขาบอกว่าจงหาค่าของ 1 ส่วนด้วยรูทรากที่3ของ9บวกด้วยรากที่3ของ6บวกด้วยรากที่3ของ4นะคะ เราก็จะจัดรูปเป็น ตัวเลขยกกำลังก่อนนะคะ ก็จะเป็น9ยกกำลัง1ส่วน3บวกด้วย6ยกกำลัง1ส่วน3บวกด้วย4ยกกำลัง1ส่วน3ก็คือจัดรูปตัวข้างล่างก่อนเลยนะคะ ก็ ต่อไปนะคะก็จะเป็น3ยกกำลัง1ส่วน3ยกกำลัง2บวกด้วย3ยกกำลัง1ส่วน3คูณด้วย2กำลัง1ส่วน3แล้วต่อไปนะคะก็เป็น2ยกกำลัง1ส่วน3ยกกำลัง2นะคะ หลังจากเราจัดรูปข้างล่างได้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถสังเกตได้ค่ะว่า มันก็จะเป็น สังเกตจากหน้ากำลังสอง บวก หน้ากำลังสอง ก็คือแบบเราสามารถสังเกตได้นะคะว่ามันสามารถจัดรูปเป็นกำลังสามที่ติดลบลบได้นะคะ ก็เราสามารถดูได้นะคะมันสามารถจัดเป็นยกกำลังสามได้ ดังนั้นตัวข้างล่างนี้นะคะ ถ้าจัดเป็นกำลังสาม ก็จะได้เป็น x กำลังก็คือว่า หน้ากำลังสามลบด้วยหลังกำลังสามนะคะ โดยเราก็จะต้องคูณ ก็คือสูตรหน้ากำลังสาม ลบหลังกำลังสามก็คือหน้าลบด้วยหลังคูณด้วยหน้ากำลังสอง บวกด้วยหน้าหลัง บวกด้วยหลังกำลังสองนะคะ ก็คือ ข้างล่างนะคะดังนั้นเราก็มาเขียนเป็นรูปสมการตรงนี้นะคะ เราก็ขอคัดลอกค่ะ เดี๋ยวลบข้างล่างก่อน ไม่ต้องคัดลอกเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเขียนเองเลย เอ้ย ก็ตรงนี้นะคะเรา ถ้าจะจัดรูปเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องคูณ หน้าลบหลังส่วนด้วยหน้าลบหลังนะคะ ก็จะเป็นเพราะว่าเราต้องคูณด้วย1เข้าไปค่ะ สมการ จึงจะเท่าเดิมนะคะ เราก็ต้องเป็น3ยกกำลัง1ส่วน3ลบด้วย3ยกกำลัง1ส่วน3เอ้ยลบด้วย2กำลัง1ส่วน3กับ3ยกกำลัง1ส่วน3ลบด้วย2กำลัง1ส่วน3นะคะ เราก็สามารถได้ข้างล่างนะคะเป็น3ยกกำลัง1ส่วน3คูณด้วย3ยกกำลัง1ส่วน3ยกกำลัง3แล้วก็ ลบด้วย 3 ยกกำลัง1ส่วน3ยกกำลัง2ยกกำลัง1ส่วน3ยกกำลัง3นะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็น3ยกกำลัง1ส่วน3ลบด้วย2กำลัง1ส่วน3นะคะ ข้างล่างเราก็สามารถตัด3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 นะคะ ก็จะเป็น3ลบ2ข้างบนก็จะเป็น3 รูท3นะคะ แล้วก็3 รูท2ถูกแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น1 3ก็คือส่วนข้างล่างก็จะเป็น1นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น3รูท3ลบด้วย3รูท2ค่ะ คำตอบก็คือเท่านี้นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นี้นะคะ เราก็จะใช้ จัดรูปตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ก็คือจะได้เป็น x ยกกำลัง2บวกด้วย y ยกกำลัง2เท่ากับ 23 xy นะคะ เนื่องจากว่าเรานำ xy ไปคูณทั้งสมการค่ะ ก็ต่อไปนะคะ เราก็นำตัวนี้มายกกำลัง2ค่ะ เพื่อให้ได้ xy แล้วเราจะได้แทนค่า 23 xy ลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2บวกด้วย 2xy บวกด้วย y กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ35ยกกำลัง2นะคะ เพราะเรายกกำลัง2ทั้ง2ด้านค่ะ ก็จะได้เป็น35ยกกำลัง2ลบด้วย 2xy นะคะ ก็จะเท่ากับ 23xy นะคะ เนื่องจากเราแทน จากตรงนี้นะคะ แทนลงใน x กำลัง2บวกด้วย y ยกกำลัง2ค่ะ หลังจากที่เราได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำ 2xy บวกทั้ง2ด้านนะคะ ก็จะเป็น25คูณด้วย xy เท่ากับ35ยกกำลัง2นะคะ เราก็จะสามารถหาค่า xy ได้เป็น35คูณ35หารด้วย25นะคะ ก็จะเป็น ได้เป็น7 7 7คูณ7ได้49ค่ะ หลังจากนั้นเราจึงสามารถแทน ค่าลงไปได้นะคะ จึงทำให้หา x กำลัง2บวก y ยกกำลัง2ได้นะคะ เนื่องจาก x กำลัง2บวก y ยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ23 xy นะคะ ดังนั้น จึงต้องนำ23คูณด้วย49นะคะ ก็จะออกมาเป็นคำตอบก็คือ เราจะ นำ23คูณด้วย50ลบ1นะคะ เนื่องจาก49ก็คือ50ลบด้วย1 23คูณด้วย50นะคะ ก็จะเป็น 1,150 นะคะ ลบด้วย23ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,127 ค่ะ คำตอบจึงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ